ครับ ขวดก็แตกออกมาเป็นชิ้นๆเศษแก้วแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่องตะวันฉาย FC นะครับ คลิปนี้ผมว่าจะมาทดลองเจาะไอ้สว่านไอ้ดอกสว่านแบบนี้ดูนะครับ ที่เห็นโฆษณาตามในหน้าเพจหน้า Facebook เยอะๆนะครับ คือ ที่โฆษณาอยู่ว่ามันเจาะได้หลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเจาะให้เพื่อนๆดูว่ามันเจาะได้ จริงไหมแล้วก็อันไหนน่าจะเจาะดีอันไหนน่าเจาะไม่ดีนะครับ คือก็จะลองเจาะไม้ เจาะกระเบื้องแล้วก็จะเจาะ แก้วขวดแก้วนะครับ ก็จะลอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะสรุปตอนท้ายว่าดีที่สุดนะครับ มันควรเจาะอะไรไอ้ดอกสว่านแบบนี้ มันเป็นดอกเล็กๆขนาด6มิล นะครับ6มิล ก็ใช้งานไปนิดนึงแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาลองเจาะ เสาอันนี้เป็นเสาปูนสำเร็จรูปนะครับ ลองเจาะดู นะครับด้วยสว่านแบตนะครับ ก็จะปรับไปที่โหมดกระแทกนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านของ imax นะครับ ก็ลองดูครับว่ามันเข้าไหม ครับมันเจาะเข้าครับ เจาะปูนนี่คือมันเจาะเข้าแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเจาะที่ไม้ดูนะครับ ว่ามันเข้าไหมครับ ครับไม้นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไม้แข็งครับเพราะเป็นไม้เกณฑ์ เป็นแกนไม้ครับ ก็จะลองเจาะดูสักรูสองรู เดี๋ยวผมจะปรับไปโหมดปกติ ก็เห็นมันโฆษณาดีนะครับ เจาะได้หลายๆอย่างก็ลองดูครับอยากรู้ครับ ก็เจาะได้ครับไม้เจาะได้ เดี๋ยวลองไม้อีกอันนึงครับก็ จะไม่แข็งเท่าไหร่อันนี้ไม้รุ่นนี้ โอเคครับสำหรับการเจาะไม้ก็คือ ไม้เนื้อแข็งก็เจาะเข้าแต่ว่ามันช้าหน่อยเพราะไม้มันแข็ง ถ้าไม้เนื้ออ่อนๆก็สบายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะ ขวดแก้วดูนะครับ ขวดแก้ว ตัวนี้จะเป็นขวด โค้กนะครับขวดโค้ก ก็จะใช้ โหมด เจาะทั่วไปนะครับจะไม่ใช่โหมดเจาะกระแทกนะครับถ้าโหมดเจาะกระแทกกลัวว่าขวดมันจะแตก ก็ลงไปประมาณครึ่งของความหนาครับ แต่ว่า ดอกมันจะร้อนมากเลยครับเจาะกระจกแก้วแบบนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพยายามเจาะลงไปให้มันทะลุเลยนะครับ ก็มันแตกนะครับ ครับ ขวดก็แตกออกมาเป็นชิ้นๆเศษแก้วแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะครับ ก็จะเจาะต่ออีกนิดนึงครับดูว่ามันจะทะลุไหม โอเคครับ ก็ทะลุครับแต่ว่าได้รูประมาณแบบนี้ครับเขาคิดว่ามันเจาะได้แต่ว่า ไม่สมควรจะเอามาเจาะนะครับก็คือ แก้วมันค่อนข้างจะแข็งครับ แต่ถ้าว่าใครจำเป็นต้องเจาะสัก ไม่กี่รูก็คิดว่าเจาะได้ครับแต่ก็ต้องเรื่อยๆอย่ารีบ โอเคครับเดี๋ยว ต่อไปผมจะลองเจาะที่ กระเบื้องนะครับก็จะลองเจาะกระเบื้องดู ครับก็เป็นกระเบื้องนะครับนี่ก็เป็นกระเบื้อง กระเบื้องนี่หนาประมาณ10 มิลนะครับ ก็ รอยเจาะแล้วรูนึงนะครับก็เดี๋ยวจะลองเจาะให้เพื่อนๆดูอีกรูนึง ครับว่ามันประมาณไหนได้ ผมจะไปที่โหมดเจาะธรรมดาก่อนนะครับสักรู แล้วก็จะไปโหมดกระแทกอีกสักหนึ่งรูนะครับก็ลองดูว่า อะไรดีกว่า ครับก็เจาะโหมดธรรมดาเจาะง่ายมากนะครับเจาะกระเบื้องแบบนี้เจาะง่าย นะครับแล้วก็ไม่แตกด้วยครับ ก็จะลองปรับไปโหมดกระแทกดู ว่ามันใช้ดีหรือเปล่าครับนี่ผมปรับไปโหมด สำหรับกระแทกดูว่ามันจะแตกไหมครับ ดอกสว่านหลุดครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ คือพอเราปรับเป็นโหมดกระแทกนี้คือ การกระแทกของมันทำให้กระเบื้องนี่มันแตกเป็นชิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นใครจะเอามาเจาะกระเบื้องก็ให้ปรับโหมดเจาะธรรมดา นะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองเจาะ เหล็กดูนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเหล็กกล่องขนาดหนาประมาณ 1.5 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเจาะดู สักรูนะครับว่ามัน ไหวไหมนะครับก็คิดว่าน่าจะเจาะได้ ก็จะปรับไปโหมดเจาะธรรมดา ก็ ขออีกรูนะครับขออีกรูนะ ครับมันก็เจาะได้ดีพอสมควรนะครับ มันเจาะได้ดีพอสมควรนะครับ เหล็กประมาณ1 มิลกว่าๆถ้าเป็นเหล็กหนาๆก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ครับทีนี้เราก็มาสรุป กันเลยนะครับว่าดอกแบบนี้คือ เจาะไม้ได้ นะครับเจาะไม้ได้ เจาะคอนกรีตได้ นะครับ แล้วก็เจาะ กระเบื้อง ได้นะครับกระเบื้องได้ แล้วก็เจาะ พวกแก้วพวกขวดแก้วแบบนี้ เจาะได้แต่ต้องระวังหน่อยครับแต่ถ้าไม่จำเป็นก็คือ ไม่น่าจะเจาะครับเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะแตกพอดูตามสภาพแล้วมันก็แตกจากการทดลองนะครับจากการทดลองก็คือเจาะได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับโอเคครับขอบคุณคลิปนี้ที่รับชมนะครับ